เอ้ยต้องหางานทำหน่อยละ เอ้ย คุณกำลังหางานใช่ไหม ใช่ครับ มีอะไรล่ะครับ โอ้ ผมแนะนำให้คุณมาสมัครงานที่งานก่อสร้างนะครับ งานก่อสร้างเหรอครับ ใช่แล้วครับ ผมคิดว่าคุณน่าจะเหมาะกับงานนี้นะครับ โอเคได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะรับงานนี้นะครับ โอเคได้เลยครับผม เฮ้ย พวกสนใจมาทำงานนี้ไหม งานอะไรวะเพื่อน งานก่อสร้างไง โอเคก็ได้ แล้วมันได้เงินค่าจ้างเท่าไหร่วะ 5,000 เพื่อน 5,000 เองเหรอวะ ใช่แล้วเพื่อน ใช่ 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 5,000 5,000 อ๋อ โอเค ไป ไปกันเถอะ ไป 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 ก่อสร้างยังในแค่นี้อยู่เลยเนี่ย ใช่ครับเพื่อน แค่นี้เอง นี่มันเชี่ยอะไรวะ ไม่รู้ โอเค ก็ไปทำงานดีกว่าเนาะ โอเค ได้เลย เอ้ย โอเคเพื่อน เอาวันแรกนะ งานนี้มันโคตรเหนื่อยเลยนะเพื่อน นั่นน่ะสิ เคยทำงานนี้มาก่อนเลย มึงก็เลยเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย นั่นสินะ มันก็เป็นเรื่องปกติของแบบเนี้ยนะ ดูสิ งานยังไปได้ไม่ถึงไหนเอง นั่นสิ ว่าแต่เราควรจะทำยังไงดีวะเพื่อน ต่อมาจากนี้ดีวะ นั่นน่ะสิ ถ้าทำงานได้เสร็จ ได้เงินมา 5,000 เราก็ต้องใช้เงินอย่างประหยัด เราก็ต้องใช้เงินอย่างประหยัดอะเนาะ ใช่ไหม ใช่แล้วเพื่อน อะไรวะ เฮ้ย โอ้ หัวหน้าอยู่ด้านบนอ่ะเพื่อน ฮะ หัวหน้าครับ มันสูงนะครับ หัวหน้าครับ มันสูงมากเลยนะครับน่ะ ทำงานกันได้แล้ว สูงนะครับ มันสูง แล้วไงวะ เอาละเพื่อน ฉันจะปาขวดนี้ไปอะนะ เหี้ย พวกมึงอะมาทำงานกันได้แล้ว ใครปามาวะ กูจะประสานด้านนี้นะเว้ยเพื่อน ฮะ ไอ้ดิ โอเคได้เลย กูจะสั่นเลย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อ้าย อ้าย เอ้ย เอ็งอะทำงานกันได้แล้ว หัวหน้าครับ นี่มันเวลาพักเที่ยงแล้วครับ ทำงานได้แล้ว เอ้ย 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 อย่านะ เอ้ย เพื่อน ต่อไปมึง เฮ้ย เอ้ย สวัสดีครับ เอ้ย ตำรวจมาอีกแล้วอะ ผมได้ทราบว่าคุณซัดหน้าหัวหน้าคุณใช่ไหมครับ ซัดบ้าอะไรวะไอ้เวร กูจะซัดหน้าจอเลยแหละ ผมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ให้เกียรติผมด้วยนะครับ เห็นมีรอยช้ำเลยเว้ย ผมเลยรับแจ้งมาว่ามีการช้ำในนะครับ ช้ำในเตียงดิ อ้าว เหี้ยนี่ สัตว์ มันก็เป็นอันนี้นะครับ เป็นกฎที่ผมต้องยึดทรัพย์สินคุณไปนะครับ กฎเหี้ยอะไรวะ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เอาเถอะนะครับ มันเป็นกฎนะครับ เฮ้ย ไอ้ควย